สวัสดีครับนี่นะครับ พบกับพรานยาวเหมือน เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ วันนี้มากับช่างดุลสองคนนะครับผม ออกมาหา เลาะสั่นตอกนะครับ ผมเทศตอกนะครับให้ลูกค้าเบิ้งนะครับ วันนี้ก็มา หาเลาะน้ำหน้าปังครับผมนี่ไม้ครับเบื้องข้างหลังครับ จะเป็น หน้าเขานะครับ ช่วงนี้ไม้หายากครับผมช่วงนี้ มา ติดตามน้ำกันครับ ผมว่าจะมีโตให้เฮาบ่นะครับ เป็นไม้เก่านะครับไม้เก่าป้าผือกระแหงแล้วล่ะครับ หาตัวยากจังน้อยครับช่วงนี้ บ่แม่นช่วงฤดูกาลนะครับช่วงปิดฤดูกาลนะครับช่วงนี้ เรืออยากหายากจังน้อย ติดตามรับชมน้ำกันครับผมเมื่อแรงจะมีแต้มให้เฮาบ่ นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม นะครับผม ไตติวนะครับ เจิมให้เรียบร้อยครับผม ของน้องอ่านักล่าเจ็ดสิบแปดนะครับ บ่ผิดหวังครับผมใส่สวยด้วยนะครับผมตอนนี้ เข้ามารับได้เลยนะครับผมเจิมให้ เรียบร้อยนะครับผม เต็มเต็มหัวเลยนะครับผม โอ้ ไต่ติวคู่นี้รายการดีครับผม แป๊บเดียวครับวิ่งมาเลยครับ บ่ได้ห้องเลยนะครับ ดูนะครับ ใส่สวยด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ภาพอาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ใส่สวยครับไต้ติวคู่นี้ไล่กาดมากนะครับผม สุดยอดไปเลย แต้มที่สามนะครับผมแต้มนี้ เฉพาะไต้ติวนะครับ ติวเก็บไปหนึ่งแต้มนะครับ โอเคผ่านครับ เรียบร้อยนะครับผม พุ่งมาจะตกใจเลยนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้ ไกลจักน้อยนะครับ นี่นะครับไต้ติวนะครับ โอ้โหไล่กาดดีครับผมไต้ติวตัวนี้ หกปานไหนก็ออกนะครับผมไต้ติวคู่นี้ สุดยอดนะครับรายการแห้งครับผม หกครับขนาดหกอีนะครับผม เบิ้งเลยครับผมนี่ครับ พื้สูงเกือบท่วมหัวนะครับผม นี่นะครับ ผ้าพื้ แต่ก็ออกครับผม ออกมาเบิดโตเลยนะครับ ไต้ติวคู่นี้รายการแห้งครับผม แต่ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เบิ่งตัวหนูครับผม ใส่สวยอยู่นะครับ โอเคนะครับผม ถือว่าผ่านนะครับผมผ่านมากๆเลยล่ะ ขอบคุณครับ